สวัสดีสุภาพบุรุษที่หน้าตาดีนะครับแล้วก็กราบสวัสดี สุภาพสตรีที่น่ารักทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับ ผมก็วันนี้พบกับผมแล้วนะครับ ไวตันเกมเมอร์อีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้ผมจะทำวิถี Minecraft อีกแล้ววิถี Minecraft ในครั้งนี้ เกี่ยวกับ การที่ใช้ name tag แล้วก็ anvil นะครับ ครั้งนี้จะทำให้แกะเอ้ยของ กลับหัวนะครับ ม็อบกลับหัว ไม่ว่าจะเป็นแกะหรือไม่ว่าจะเป็นตัวได้ทุกสิ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้หรืออะไร อ่ะสิ่งที่เราไม่นี่เอ็นนะครับก็ name tag นี่ name tag หาได้จาก ไหนกูก็ไม่รู้นะครับ ใส่ไปนะครับ ใส่ไป anvil แล้วครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องพิมพ์ตามผมถ้าพิมพ์มั่วแม้แต่ตัวเดียวมันก็จะไม่ได้เลยนะครับ คีย์บอร์ดเป็นควยวันนี้ นี่ครับพิมพ์ตามผม G R A U M M กรัมนะครับ ต้อง G ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะ ก็หยิบมาปุ๊บนะครับ แล้วก็ สัตว์นะครับไม่ว่าเราจะเอาเป็นอะไรก็ได้นะครับ หมูน้องหมูแล้วกัน ก็ horse ก็ rabbit ลองครับ ลองพลิกกันก่อนหมู เฮ้ยหมูกับหัวสัตว์ทำไมเหรอ
ไหนดูดิ ขอดูหน่อยได้ไหมครับคุณเจเติ้ล
ผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะครับ ก็ ฮอตนะครับเรามาดูครับกันว่าฮอตมันจะทำยังไงกันครับ เฮ้ยฮอตกับหัว มาแหละไม่ต้องฮอตฮอตใน ฮอตนะไม่ใช่ rabbit เรามาลอง rabbit อยู่ว่า rabbit จะได้หรือเปล่าผมคิดว่าไม่น่าจะได้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน วิ่งอ่ะพ่อมึงเหรอ วิ่งอีกวิ่งวิ่งวิ่ง ได้ วิ่งกับหัวไอสัตว์เอาได้เนาะ ได้ม็อบทุกตัวนะว่าจะเป็นซอมบี้ติด นะครับ ได้หมดนะครับ หรือจะเป็นตัวเราก็ได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่สอนนะครับ จะสอนตอน EP หน้าแล้วกันนะครับวิธี Minecraft ผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบในการ ยัง สอนในครั้งนี้นะ ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายแย่ อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่มาดูใหม่ ซับด้วย